จัดบังไฟถีเขาจะถีจุดบังไฟที่ดูบอลเก่าแล้วจ้ะทุกคนบวงหัวไม่บังไฟยังแหน่แม่รวงแสงเดือนแล้วกะนี่ที่เก่าเวลาเดิมมหาเก็บเงินเลยสุภาพนี่เราเบอร์โงั้นเขาหวานเงินเขาผ่านกินมหาเก็บเงินลักซมีผู้บ่าวน้อยอยู่ข้างห่างแล้วทุกคนบ้านอะไรบ้านใดลูกฮะทำผู้ชายผู้ ไกลเติบเนาะบ้านทับุไซบ้านบ้านบักกันบ้านประเทศบ้านมายังกอบ้านบ้านบายังกอบคืบ้นเสียนะนะบ้าน้าทอมสทอมไวะจักปีล้ลูกเจ้านะสิบแปดปีแปดปีไปย่บงกอไปบ้านย่างย่างกอไปเราหูบ้ารอวะสิบแล้ว คือสาวสำกน่อยเล่นให้ยผิวน้ำจ้าไม่ว่าคนรู้จักเอาโต้สีเขียวๆนะลูกน้ำยังน้ำสีเขียวข้าเเ้าเอิญน้ำยังวะชิโร่นมบอกสาเขียว เดิมจ้าแกงต้มฮาหลอดแห,าหา่คือแกงเดิมเด้อนี่แกงเดิมเด้พี่น้องใช่เราวันนี้นะวันนี้เข่าวงเบ้ยอวันนี้เข่าวงปะเข่าวงแงมนนี่ได้เงแสงเดือนนี่โอเคขึ้นเบ้าบ๊ะู้คือกันบ้านังเขาจะเสพก๋วยละกลางคืนนี่กลางคืนประมาณชั่วมหนึ่งแต่เบียร์แพงเลยบอกเขาก็ได้เต้งอยู่นอกเอาก็ได้บเบียร์แพง สูงสุดมีตัวไหนไฟลาดไฟลาดบางไฟลากด้วยปะวันนี้มันบูระแซลเราคนนี้อย่างนั้นไร้ซุดแล้วอะแล้วเนี่ยมันจะขายพระบุษงมาบางๆไฟแสนปีนี้บ้านน้ำงมีหนามีตาจ้าเอาบังไฟแสนมาจุดจุที่บ้านน้องโนเขียนและนี่ก็คือบังไฟของเสียถอยคนที่เห็นบังไฟแหกก็คือเป็นของบ้านบึงหวะเพอบ้านบึงหวะนี่ก็จะมีซื้อเสียงดันเห็ดบังไฟก็จะเซดบังไฟขายอยู่แล้วนะทุกคน ได้ละเอียดนะก็วันนี้ปัญหาเออ đó là bất เพื่อครับประกันด้ว

โอปลอดภัยขนาดไม่ที่แล้ยังอิดตามผลการปลอดภัยิตตก่สายยังติดตามเป็นทำการปลอดภัยโค้ชตุ๊กนี่ห้ายงะไปทีดี้ดับไล้เลยไป้เ้วเออที่างรับตัา